คือผมเรียนอย่างนี้ คือเราก็เคารพท่านนะเพราะท่านเป็นอาจารย์
เออ ค่ะ
คืออย่างน้อยให้อาจารย์ทั้งหลายที่เป็นกรรมการแพทยสภาได้เรียนรู้ว่าคดี
อืม อืม
การตรวจสอบจริยธรรมทางการแพทย์
อืม
ของแพทย์3คนนี้ที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองมันไม่หมูเหมือนคดีปกติ
ค่ะ อืม อืม อืม
ถ้าอาจารย์แถลง
อืม
คลุมเครืออาจารย์จะเสียเปรียบเพราะพวกเขามีกระบอกเสียงเยอะในการให้ร้ายแพทยสภา
อืม อืมอืม อืม
ดังนั้นรอบนี้กรรมการแพทยสภาต้องแถลงละเอียดเลยแถลงให้ประชาชนเข้าใจประเภทที่อย่าให้คนมาบิดเบือน
อืม ค่ะค่ะ อืมอืมอืม
โดยเฉพาะมีการพูดถึง แพทย์เวร
อืม
อาจารย์น่าจะแถลงด้วยว่าข้อเท็จจริงเป็นแบบไหนแพทย์เวรจริงๆมีหรือไม่หรือแต่งขึ้นมาเอง
อืมอืมอืม อืม ค่ะ
ในกรรมการสอบสวนเนี่ยอนุสอบสวนเนี่ยมีเรื่องแพทย์เวรไหม
อืม อืม
อันนี้อันที่หนึ่ง
อืม
อันที่สองถ้าเป็นไปได้ มันจะต้องมีการพูดถึงใบรับรองแพทย์อีก2ใบ
อืม
เพราะใบรับรองแพทย์ช่วง30วันมีการพูดถึง
อืม
ใบรับรองแพทย์ช่วง60วันมีการพูดถึงแต่ใบรับรองแพทย์ในคืนวันนั้นน่ะ
อ่า แล้ว120 วัน เออ
ซึ่งในกฎกระทรวงกำหนดไว้ว่ามันต้องรักษาแบบไปกลับ
อืม
แต่ถ้าจะต้องแอดมิดจะต้องมีใบความเห็นแพทย์ถามว่าใบความเห็นแพทย์นั้นน่ะใครเป็นคนเขียนแล้วเขาเขียนแบบไหนเพราะทำไมมันไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริง
อืม ค่ะ อืม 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 อืม
แล้วแพทย์คนนี้ คือใคร
อืม
ที่เขียน
ที่เขียนใบรับรอง
ใบรับรองแพทย์ในคืนวันที่แอดมิดนะ
อ๋อ
ในคืนวันที่22ต่อ23 กฎกระทรวงบังคับไว้ซึ่งไม่มีใครพูดถึงเลยนะ
ค่ะ เออ
ใบรับรองแพทย์ใบนี้ท่านน่าจะแถลงสักนิดหนึ่งว่าใครเขียนแล้วก็ควรจะลงโทษเขาหรือไม่อย่างไร
อืม อืม
และอีกใบหนึ่งที่ต้องพูดถึงคือใบรับรองแพทย์ช่วง120วันทำไมหายเงียบไปเลย
เออ ค่ะ
ทำไมในรายงานของคุณสมศักดิ์ไม่มีการพูดถึงใบรับรองแพทย์2ใบนี้
อืม อืมอืม
โดยเฉพาะ30วันเราก็ถือว่าปลอมแล้ว
อืม อืม
ไม่ถูกต้อง60วันเราก็ถือไม่ถูกต้องและ 120วันใครเขียน
อืม อืมอืม
และทำไมไม่มีการพูดถึงไอ้120 วัน
อืมอืม
อันนี้เห็นภาพนะก็เผื่อ
ค่ะ
กรรมการแพทยสภาแถลงต้องแถลงให้เคลียร์เลย
อืม อืมอืม
จะได้ไม่ต้องถูกอีกฝ่ายให้ข้อมูลเท็จ
อืม
แล้วก็พวกเราหลายคนจะได้
อืม
ทำงานสบายขึ้นในการช่วยปกป้องแพทยสภา